EP 63 ล้างอิมแพลนท์ความกลัว รูปธรรมชั้นสูงต่างมิติมาช่วยล้างอิมแพลนท์หรือความกลัวในจิตวิญญาณของผม บทเสริม ฝันล้างครั้งที่ 1 อังคารที่ 7 มิถุนายน 2565 เหตุก่อนจะได้การล้างอิมแพลนท์ พี่คริสจากจังหวัดนครถามผมว่า อ้าว และรู้จักดอนเทลและแรมเทล เขามาได้ยังไงคะ เคยเข้ากลุ่มฮิวหรือคะ ตอบ ไม่ได้เข้ากลุ่มฮิวครับ ผมก็ไม่เคยรู้จักชื่อนามนี้มาก่อนเลย เมื่อ 2 วันก่อนเกิดประหลาดใจ คล้ายมิติเชิงซ้อนเล่นตลก ผมคุยกับน้องที่หาดใหญ่ชื่อแบงค์ ผ่านทางไลน์เขาบอก จิตภายในเขาบอกให้บอกผมว่าดอนเทียน ผมพิมพ์ถามดอนเทียนแปลว่าอะไร เขาบอกเตรียมตัวไว้คืนนี้ ผมก็ยังพิมพ์ตอบเขาไป ใช่ครับ ปกติการอัปโหลดจิตจะเกิดขึ้นช่วงหลับ และคืนนั้นผมก็ฝันแบบไม่ใช่ฝัน มันเหมือนจริงเกินกว่าจะใช้คำนั้น ร่างกายผมแยกออกจากกัน เรียกว่าแตกเป็นเสี่ยงๆแล้ว และผสานร่างแบบเนื้อเยื่อเซลล์ไหลมารวมกันใหม่อีกครั้ง เป็นแบบนี้ 3 ครั้ง มันเป็นความรู้สึกที่โจนทะยานอลังการล้ำลึก ยังไม่สามารถอธิบายออกมาได้ ผมรีบตื่นและมาถามน้องคนนั้นว่า ข้อความที่ว่าดอนเทียนมันคืออะไร น้องบอกว่าไม่รู้ ไม่มี ไม่เคยเขียนนะครับ ผมกับเขาก็พยายามหาข้อมูลเดิม ก็ไม่พบว่าเขียนหรือมีข้อความนั้นอยู่ ผมถึงกับอึ้ง ผมพิมพ์จิ้มอยู่กับมือ มันจะหายไปได้ยังไง หรือนี่อาจจะเป็นการแทรกของมิติเชิงซ้อนหรือเปล่า ที่สำคัญคือเมื่อคืนผมเกิดอาการจริงๆ เลยได้รู้จักคำว่าดอนเทียนนี่แหละครับ พี่คริสเข้ามาตอบให้ว่า พลังเชื่อมต่อกันกับคนที่เรารู้จักน้องเขา คลื่นเดียวกันและจะถูกบีอิงเลือก คนที่มีความถี่สูงเขาจะเชื่อมต่อ เพราะเขาต้องการช่วยโลกใบนี้ และต่อไปจะได้ยินเสียงคลื่นในหู เล่าให้ฟังด้วยนะคะ ข้อมูลบอกว่ามี 4 ท่าน ดอนเทียน แรมเทียน ชินทิว โลโนทิว ยานรูปทรงคล้ายซิก้า จอดอยู่ดาวเสาร์ ปลอ ชื่อ นาม ดอนเทล กับแรมเทลเหรอครับ สารอาจจะผ่านความเป็นไทย เสียงอาจจะแปลงๆไปเป็นดอนเทียนมั้งครับ ขอบคุณบทความนกอัศวะ วันที่ 15 มิถุนายน 2565